เอ่อวันนี้เรามาดูการรูทเครื่อง แอนดรอย ทุกๆเครื่องนะครับ แต่ติดตั้งแอปตัวนี้ไป แอปตัวนี้รูทได้ทุกเครื่องนะครับ เกือบทุกเครื่องกดติดตั้ง ก็เปิดนะครับ นี่ครับขึ้นอย่างนี้นะครับ นี่ครับถามการว่า คุณต้องการจะรูทไหม กดตัวนี้แล้วครับครับ ก็จะทำการนี่ครับ กดฝั่งขวานะครับ ขึ้นภาษาจีนให้กดฝั่งขวา เสร็จแล้วครับรูทเสร็จแล้วโอ้ยแน่นอนมากแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับ กดอีกทีนะครับ นี่ครับ ถามว่าให้คุณใช้สิทธิ์นะครับกดใช้สิทธิ์ครับ ตอนนี้เครื่องเราถูกรูทแล้ว